สวัสดีครับกลับมากับอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ วันนี้เนี่ย จะบอกว่ารีวิวก็ไม่เชิงเนาะเราไม่ได้มารีวิวของกัน วันนี้จะมา พูดคุยกันดีกว่าว่าจานเนี่ยใหญ่ขึ้นแล้วมันจะปั่นเร็วขึ้นจริงหรือเปล่า อ่ะเราไปดูดีกว่า ครับก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า อ่า จานเนี่ยมันมีผลต่อการปั่นจริงๆแหละอ่ะว่าง่ายๆ จานใหญ่ขึ้นปั่นได้เร็วขึ้นไหมตามทฤษฎีแล้วมันใช่แน่นอนเพราะว่าอ่า วง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะใบจานเนี่ยเวลามันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับรอบที่มันปั่นต่อครั้งมันก็จะทำได้เหมือนกับว่ามันก็ทำได้เร็วขึ้นนะเนอะทุกครั้งที่มันกดลงไปมันก็เร็วขึ้นแต่ทั้งนี้เนี่ย หลายๆพอลูกค้าหลายๆคนถามเนี่ยก็เลยอยากจะอธิบายง่ายๆว่าการเปลี่ยนจานใหญ่ขึ้นมันไม่ได้จะดีขึ้นเสมอไป <laughs> สำหรับทุกคนนะบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ที่ให้มาดูเนี่ยคือจาน litepro จาน litepro ตอนนี้ของเพิ่งเข้านะครับผมก็มีห้าสิบสามฟันห้าสิบหกฟันห้าสิบแปดฟันที่เป็นชั้นเดียวนะครับผมอ่ะโอเคถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยอ่ะอย่างเช่น เราใช้ Dahon Boardwalk อยู่ Dahon Boardwalk อยู่ห้าสิบสองฟัน นะครับอ่าผมจะถามลูกค้าเสมอว่า อย่างเช่นลูกค้าต้องการเปลี่ยนจานใหญ่ขึ้นเนี่ยผมจะถามลูกค้าก่อนเลยว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยไอจานที่ใช้อยู่เนี่ยเราใช้เฟือง ถึงอ่าเฟืองเล็กสุดหรือยังเฟืองหนักสุดหรือยัง อ่าถ้าเกิดเราใช้เฟืองหนักสุดแล้วแล้วเรา เอาไปปั่นแบบว่าทำความเร็วแบบฟุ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 บรอบขามาจัดเลยอ่า แล้วมีความรู้สึกว่าร่างกายของเรามันไปได้มากมากกว่าจักรยานแล้วตอนนี้เนี่ย ต้องเปลี่ยนจานใหญ่ขึ้นนะครับอ่าอัพอ่า choice ที่มีก็จะเป็นแบบว่าห้าสิบหก ห้าสิบแปดอ่าในบางอันเคยเห็นบางคนใส่จานเจ็ดสิบเลยโอ้โหไม่รู้จะปั่นยังไง <laughs> ปั่นจานเจ็ดสิบใหญ่มากนะครับแต่ว่ามันก็เป็น option ที่ ที่ที่ที่มันดีขึ้นนะครับในการเปลี่ยนจาน แต่บางคนเนี่ยอ่ะเราปั่นอยู่ที่ เกียร์ สมมติอ่า Dahon Boardwalk นะอ่า Dahon Boardwalk มีเจ็ด speed นะครับเราอาจจะปั่นอยู่ที่เกียร์สี่เกียร์ห้าอยู่ อ่ายังปั่นไม่ถึงเกียร์หกเกียร์เจ็ดเลยอ่าการเปลี่ยนจานแล้วบอกว่าโหแรงหมดแล้วอะ อ่าอยากทำไงให้มันเร็วกว่าเดิมเพราะว่าอ่าทำไงให้มันเร็วกว่าเดิมเพราะว่าเนี่ยเพื่อนไปไกลแล้วเนี่ยเขาปั่นตามไม่ทันเลยอ่าไม่ไหวเลยจริงๆอ่าเปลี่ยนจานใหญ่ขึ้นแล้วมันจะปั่นเร็วขึ้นไหม มันไม่ใช่กรณีนี้ <laughs> ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจานใหญ่ขึ้นเนี่ยอย่างเช่น เราเปลี่ยนจากห้าสิบสองเป็นห้าสิบหกแล้วกันนะครับ พอเราเปลี่ยนเป็นห้าสิบหกปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็นภาระเรามากกว่าเดิมนะอ่า <laughs> ปกติเราปั่นได้เกียร์สี่เกียร์ห้าแล้วแรงหมดใช่ป่ะ คราวนี้เนี่ยพอเราเปลี่ยนเป็นห้าสิบหก กลายเป็นว่าเราจะอาจจะปั่นได้แค่เกียร์สองเกียร์สามเท่านั้น เพราะว่า รอบเรายังไม่หมดไงครับ ถ้าเกิดรอบเราหมดแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนให้จานใหญ่ได้ อ่า เราใช้เกียร์หนักสุดแล้วเราเปลี่ยนจานใหญ่ได้ แต่ถ้าเกิดรอบเรายังไม่หมด มันจะออกตัวหนักขึ้นกว่าเดิม เราจะใช้แรงเยอะกว่าเดิมในการปั่น หมายความว่าแรงเราก็จะหมดเร็วกว่าเดิมนะครับผม อ่า คอนเซ็ปต์ง่ายๆ ถ้าเกิดร่างกายเราพร้อมแล้ว เราถึงจะเปลี่ยนเป็น จานที่มันใหญ่ขึ้นนะครับผม อ่ะ อันนั้นคือ step ที่หนึ่ง อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าอยากที่จะให้มันปั่นเร็วขึ้นตอนนี้เนี่ย โดยที่ไม่ เปลี่ยนจานไม่ได้ เพราะเปลี่ยนจาน มันใหญ่ขึ้นแล้วแรงเราจะหมดใช่ไหมอ่ะ แล้วเราจะทำยังไง อยากปั่นเร็วขึ้น ต้องอัพส่วนอื่นครับ ต้องไปอัพล้อ อัพยาง อ่า อัพล้อ อัพยางมีผลช่วยได้เยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น อ่า เราอัพล้อ อ่า เราอัพล้อ สมมุติเราอัพล้อที่มันดีขึ้น อัพยางที่มันหน้าแคบลงนะครับผม พวกเนี้ยมันจะทำให้เราปั่นได้ดีขึ้น ปั่นได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า แล้วถ้าเกิดอยากอัพจานด้วยล่ะ อัพได้จาก ห้าสอง เราอัพเป็น ห้าสาม <laughs> อ่า เพราะจานแต่งมาเริ่มด้วยต้นที่ ห้าสาม นะครับผม อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นอื่นๆ อย่างเช่น Speed Falco Hall Light ไอ้พวกเนี้ยมันมา ห้าสาม อยู่แล้ว อ่า พวกนั้นเนี่ยแต่อัพก็อัพได้เหมือนกัน ก็อัพเป็น ห้าสาม ถ้าเกิดแรงเรายังไปไม่ถึงเฟืองสุดท้าย ก็คือเฟืองที่หนักที่สุดนะครับผม อัพเป็น ห้าสาม ได้ ข้อดีของการอัพจานพวกนี้คืออะไร มันก็คือเราจะได้กระโหลกกวง กระโหลกกวงมันจะเป็นแบริ่งอยู่ด้านใน อ่า แล้วก็มีแกน มันจะมีแกนอย่างนี้อยู่ อ่า แกนอย่างนี้ แกนอย่างเงี้ยมันจะทำให้กดแล้วมันตอบสนองได้เร็วขึ้น ดีขึ้น อ่า จะดีกว่าพวก อ่ากระโหลกจีบที่ อ่า มันติดรถมานะครับผม อ่า ไม่ใช่กระโหลกจีบดีกระโหลกเหลี่ยม อ่า ที่มันติดรถมา เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เราสามารถอัพได้ครับ แต่เราอัพเป็นไซส์เดิมไว้ง่ายนะครับ มันก็ได้ความไหลลื่นขึ้นแหละจริงๆ อ่า แต่ว่าถ้าเกิด อ่า แรงเราดีขึ้นในอนาคตจะเปลี่ยนแค่ใบจานก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ออปชันมันมีเยอะเดี๋ยวนี้นะครับ อ่า ออปชันในการเปลี่ยนใบจานก็มีพอสมควรนะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นสรุปให้ฟังง่ายๆ เปลี่ยนจานปั่นได้เร็วขึ้นไหม ไม่ใช่สำหรับทุกคน <laughs> ถ้าเกิดว่าแรงเราเกินพลังของจักรยานไปแล้วเนี่ยดีขึ้นแน่นอน แต่ถ้าเกิดแรงเราปั่นแล้วยังไม่ได้ใช้เกียร์สุดท้ายหรือเกียร์ที่หนักที่สุด เปลี่ยนจานจะกลายเป็นภาระนะครับผม เปลี่ยนจานให้ใหญ่ขึ้นจะกลายเป็นภาระมากกว่าจะเป็นผลดีนะครับผม เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูก่อนว่าที่เราเปลี่ยนไปมันดีสำหรับเราไหมนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปให้ความรู้คร่าวๆแล้วกันนะ ว่าเปลี่ยนจานแล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่า หรือ อ่า ยัง <laughs> ยังไม่ต้องเปลี่ยนจานดี <laughs> นะครับผม อ่ะโอเค ยังไงก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ